ขึ้นในทะเลสาบสงขลา นะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยไม่ได้ปัญหาเนี่ยครับ สภาผู้แทนราษฎรโดยสสเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ปัญหา
หลายครั้งหลายหนจนไปออกครั้งนึงแล้วว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีการเก็บไอ้เครื่องมือที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับอันนี้ฝากนิดหนึ่ง
ครับอันนี้ทราบครับ
วันนั้น นะ
กำลังแก้ปัญหานะครับท่าน
ฝากนิดหนึ่งว่าถ้าไม่เอาเดี๋ยวเกิดปัญหาชาวบ้านเห็นเป็นเหล็กเป็นอะไรทางนี้ไม่เก็บชาวบ้านขโมยไปเดี๋ยวเกิดเป็นคดีความขึ้นมาอีก
ครับ
นะครับฝากไว้นิดนึงมันทำลายบรรยากาศของการท่องเที่ยวและความสวยงาม
ของกรมทรัพยากรทางทะเลเนี่ยดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ ที่สงขลาเนี่ยมีคณะกรรมการ2ชุดชุดแรกโดยมีท่าน รองผู้ว่าท่านผู้ว่าแต่งตั้งให้ท่านรองเป็นประธานชุดหนึ่งแล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งชุดใหญ่ที่ท่านสสพูดถึงคือชุดที่ท่าน รองนายก ท่านประวิตร ตั้งผบ.สอนชนภาค 2เป็นประธานมี2ชุดนะครับแล้วก็ส่วนไอ้เรื่องรายละเอียดเนี่ย มีการประชุมหลายครั้งแล้วนะครับก็มีการ สำรวจช่องโดยคณะกรรมการนะครับมีการสำรวจช่องไม่ว่าจะเป็นทางประมงทางเจ้าท่า ทางสอนชนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการสำรวจตรวจสอบแล้วว่ามี100 กว่าช่องตั้งแต่หัวพญานาค ถึงท่าเทียบเรือท่าสะอ้าน นะครับก็สำรวจแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับในส่วนของเจ้าท่าก็ได้สำรวจหมดแล้วนะครับแล้วก็
ทราบชื่อไหมครับว่าตรงเนี้ยเส้นตรงเนี้ยของใครของที่ปากล่องตรงโน้นของใครเรามีทราบชื่อไหม
ตอนนี้รายชื่ออยู่ที่กรมประมงอยู่ที่สำนักงานประมงจังหวัดครับมีหมดแล้วครับว่ามีชื่อมีเบอร์โทรศัพท์มีจำนวนช่องของใครนะครับก็กำลังดำเนินการติดต่อประสานงาน
อ๋อมีแล้วแล้ว
คือฝาก
แล้วมีการประชุมกับชาวบ้านไหมพี่
มีครับมี
มีคือทำความเข้าใจแล้วก็ทำ
ทำความเข้าใจครับประชาสัมพันธ์แล้วครับประชาสัมพันธ์แล้ว
คือผมฝากเรียนนี่ ไอ้คณะกรรมการชุดนี้ชุดใหญ่นี่นะผมตั้งไว้ คือพวกผมเองเนี่ยในฐานะเป็นสสและเป็นผู้แทนของพี่น้องประชา นะครับปัญหาต่างๆที่รับการร้องเรียนมา เราไม่ได้รับการประสานจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าในเรื่องการประชุมอะไรแล้วแต่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมีข้อมูลที่ไปนำเรียนประชาชนได้ว่า ทางราชการที่รับผิดชอบเนี่ยดำเนินการในถึงขั้นไหนแล้ว นะครับ อันนี้เป็นข้อด้อยนิดหนึ่ง ที่ทางราชการเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับผู้แทนราษฎรในพื้นที่ที่จะนำปัญหาไปนำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ผมเจอผู้ประกอบการเยอะมากไม่ว่าในเรื่องของการทำประมงในเรื่องของท่าเรือนะครับ วันนี้เขาก็รอคำตอบจากทางการชุดนี้ อันนี้ทั้งสองชุดเลยนะ ผมวันก่อนผมก็นำเรียนผู้ว่าว่าวันหลังนะครับท่านผู้ว่าพวกผมเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง ผู้ว่าเวลามีการประชุมในปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนให้เรียนเชิญเราเข้าไปรับฟังด้วยเราจะได้มีข้อมูลและนำเสนอ เพราะอย่างน้อยเนี่ย ถ้ามันเป็นอำนาจของการจังหวัด เราก็ปัญหานำเสนอ รัฐมนตรีที่รับผิดชอบหรือในส่วน ราชการระดับบนเนี่ยเข้ามาร่วมแก้ไขถ้าคิดว่าในท้องที่เนี่ยไม่สามารถดำเนินการแก้ไขได้ตรงนี้ผมฝากไว้
ที่เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมีผู้ว่าอยู่ครับเดี๋ยวไปคุย
ฝากไว้นี่
ผู้ว่าว่าเวลาประชุมก็อยากให้สสเนี่ย
มารับฟังด้วย
รับฟังด้วยแล้วเพื่อจะไปความเข้าใจกับชาวบ้าน
มารับฟังด้วยใช่
หรือว่าหากติดขัดเรื่องชาวบ้านไม่เข้าใจ หรืออยากให้ชาวบ้านปฏิบัติตามกฎหมายสสต้องไปช่วยคนชาวบ้านด้วยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันทำผิดกฎหมายหรืออะไรเนี่ยนะต้องสสต้องช่วยส่วนราชการด้วยนะครับ
คือที่ผมทราบอยู่เนี่ยเหมือนที่ท่านบอกครับในส่วนรับผิดชอบโดยตรงจริงๆมันมีอยู่สองหน่วย หน่วยแรกก็คือกรมประมงซึ่งดูแลในเรื่องเครื่องมือการทำประมงที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย ส่วนที่สองก็คือกรมเจ้าท่าในเรื่องการกีดขวางการจราจรทางน้ำ แต่ปรากฏปัญหาตรงนี้มันแก้ไม่ได้ เพราะว่าพอถามประมงประมงบอกเป็นอำนาจเจ้าท่าเป็นเรื่องเจ้าท่าพอถามเจ้าท่าเจ้าท่าบอกเป็นประมง มันก็เลย หาว่ามันลงไปได้ตรงนี้
ต้นนะครับว่า ทางกรมเจ้าท่าก็ได้ ชี้แจงนะครับว่าการที่เอาดินไป ที่ขุดลอกเนี่ยไปถมอีกที่หนึ่งเนี่ยไปกองไว้อีกที่หนึ่งคือเป็นการพัก เรื่องการทำงานของทางด้านเทคนิคนะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะขนไปได้เลยนะครับ แล้วก็ดูสัญญาแล้วเนี่ยสัญญาก็ยังไม่ หมดสัญญาในการรับเหมาเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ทางกรมเจ้าท่าเนี่ยก็ อธิบายแล้วก็บอกว่า ดินทั้งหมดเนี่ยจะออกไปจากที่พักเนี่ยก่อนหมดสัญญาแน่นอน
แล้วตรวจสอบได้ไหมครับว่าพักจริงไหมหรือว่าจะเคลื่อนย้ายจริงหรือไม่ เพราะมันมองไม่เห็นนะฮะ
ก็ คือตอนเนี้ย
ทั้งหมดสัญญาก่อน
สัญญายังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าหมดสัญญาแล้วถ้าไม่เป็นตามที่สัญญาเนี่ยกรมเจ้าท่าก็ต้องไปบังคับกับผู้รับเหมานะครับ แล้วก็ ดำเนินการกับผู้รับเหมาไปนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งประชาชนนะครับ แล้วก็ทางผู้แทนราษฎรสงขลาเนี่ย ท่านก็ไม่ยอมที่จะปล่อยปละละเลยเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็ประชาชนก็เพื่อตรวจสอบมีท่านสสวันชัยสสอรุณเนี่ยตรวจสอบอยู่ครับ
ครับ ครับ แล้วเรื่องนี้การขุดลอกเนี่ยมีการขุดลอกจริงจังไหมฮะถ้าขุดลอกจริงจังแล้วทำไมโพงพางถึงยังอยู่ได้ไม่ล้มเหรอฮะในเมื่อต้องเอาดินออกไปหลายคิวหลายเมตรจากพื้นระดับน้ำฮะ
แล้วเดี๋ยวตรงนี้หลายท่านเมื่อกี้ทางกรมเจ้าท่าได้อธิบายกับแผนผังแล้ว
อืม
นะครับ เดี๋ยวจะให้ทางกรมเจ้าท่าอธิบายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เรื่องว่าที่เรื่องทดสอบต่างครับ
อันนี้คือเทคนิคการทำงานแล้วก็เรื่องของวิชาการเนาะ
ครับ
เราเป็นผู้แทนมาดูแล้วก็ให้ไปตามสัญญานะครับ เพราะมันใช้เงินภาษีประชาชนให้คุ้มค่ากับภาษีประชาชน
ท่านครับในเมื่อไปเครื่องมือประมงผิดกฎหมายเช่นโพงผาเนี่ยครับเราจะเอาผิดกับผู้ประกอบการได้ยังไงบ้าง เพราะว่ามันล่าช้ามาหลายหลายครั้งแล้วครับ
ตอนนี้เห็นว่ามี ท่าน
คณะกรรมการ
พลเอกประวิตร
ครับ
นะครับ ท่านรองนายกเนี่ยท่านตั้งคณะทำงานชุดนี้มาสองชุดแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็แนะนำว่าคณะทำงานที่ตั้งมาเนี่ยที่จังหวัดสงขลาเนี่ยอยากให้ มีสสผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเนี่ยเข้ามีการส่วนร่วมและรับฟังปัญหานะครับ แนวทางเพื่อ สนับสนุนการทำงานของเจ้าที่นะครับ เพื่อให้ไปเพื่อเกิดประโยชน์นะครับ
ครับ